สวัสดีค่ะ มื้อนี้จ๋าสิพาย่างเลาะห้วยพะเนียงต่างแดนเด้อค่ะ แต่ไปเบิ่งกันเลยค่ะ วันนี้ปิดผ้าจมูกค่ะ เพราะว่ากฎของเขาเจ้าออกบ้านให้ใส่ผ้าปิดจมูกค่ะ โควิดเริ่มระบาดอีกรอบแล้วค่ะฝรั่งเศส แต่ย่างเลาะชมวิวห้วยพะเนียงต่างแดนเบิ่งเด้อค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะ อันนี้อั่นเขาเจ้าอั่นเพิ่งมาปลูกใหม่ค่ะ ดอกไม้ข้างพะเนียงค่ะ เขาเจ้าจะเฮ็ดถนนให้คนย่างค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เห็นบ่ค่ะห้วยน้ำไหล น้ำหลายหลายค่ะพี่น้อง ฝนตกซุมื้อค่ะ เดี๋ยวจะสิพาย่างเบิ่งไกลๆนะคะ ปกติน้ำมันสิใสค่ะ แต่ว่าอั่นฝนตกแล้วอั่นน้ำมันจะอาอาจจะขุ่นแหน่ค่ะพี่น้อง ตะกี้มันสิมีซานลงอยู่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ห้วยพะเนียงค่ะ อันนี้รอบหมู่บ้านของจ๋าที่จ๋าอาศัยอยู่ค่ะ เซียงดีเซียค่ะ น้ำไหลเชี่ยวเลยค่ะ ปกติก็จะมีเป็ด เป็ดป่าค่ะ อยู่ฝั่งริมทางพุ่นนะคะ มอแม่มอแม่เล่นน้ำกันอยู่ค่ะ เดี๋ยวจ๋าพายางไปนำทางค่ะ วันนี้พายางเบิงห้วยพะเนียงค่ะ ห้วยพะเนียงต่างแดนค่ะ เจ้าเฮ็ดทางให้ย่างดีดีค่ะ บางคนเขาเจ้าการมาย่างออกกำลังกายค่ะ มือกล้องมือใหม่เด้อค่ะ อย่าวิ่นหัวพี่น้อง จะสิพาย่างไปเรื่อยๆท่าน พอหมองลงอันห้วยแล้วจะสิพาย่างลงไปเบิ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวสิพาอั่นไปเบิ่งค่ะ ริมริมห้วยค่ะ ปกติหมองนี่อั่นจ๋าสิเคยมานั่งเล่นหน้าร้อนค่ะ น้ำมันบ่หลายค่ะ อ๊บ สั่น พาแลนค่ะ อย่าวิ่นหัวเด้อค่ะพี่น้อง น้ำแห้งค่ะ น้ำเขาเจ้าอั่นใสใสค่ะ อันนี้ถือว่าบ่ทันนั่นบ่ใสปานใดเด้อค่ะนี่คุณนี่ บ่ค่ะ อันนี้คือห้วยพะเนียงบ้านเขาค่ะ เบิ่งตูปลาพี่น้องเลี้ยวเห็นฮอดตูปลาค่ะน้ำ งามบ่ค่ะพี่น้อง อยากให้มาเที่ยวนำกันเด้ค่ะ ปกติอันหม้องที่เราเห็นเป็นคล้ายๆหาดทรายน่ะมันนั่นแต่กี้มันบ่มีน้ำเด้ค่ะ สามารถนั่งเล่นเป็นริมริมหาดค่ะ ถ้าเป็นทะเลก็ริมหาดเนาะ อันนี้ริมพะเนียงค่ะ หน้าร้อนเด็กน้อยจะพากันมาเล่นน้ำค่ะ งามบ่ค่ะ แต่ว่าหน้าหนาวบ่ไหวค่ะ น้ำเย็นค่ะ เดี๋ยวพาจ้าอันเดี๋ยวจะสิพาย่างต่อค่ะ ค่ะห้วยเขาเจ้าก็ชุ่มชื่นเนาะค่ะ น่าอยู่อยู่ค่ะ วันนี้มันเงียบเพราะว่าบรรยากาศมันบ่ค่อยดีปานใดค่ะ มันอยากจะครึ้มอยู่ค่ะ อันนี้คือหนทางย่างเลียบห้วยค่ะ ส่วนใหญ่ยามมื้อแลงอั่นผู้บ่าวผู้สาวหรือผู้เฒ่าเขาเจ้าก็มาย่างออกกำลังกายกันค่ะ แต่มื้อนี้ทรงเปลี่ยวๆอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งใกล้ๆโอ้หมากหยังน้อ อืมค่ะ เบิ่งน้ำเขาเจ้า น้ำมันไหลแห้งค่ะ น้ำขึ้น ฝนตกต่อกันเป็นเดือนแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าเป็นพ่อเดือนแล้วแหละ อันยามแล้งก็แล้งคักค่ะอยู่นี่ จะให้เบิ่งธรรมชาติค่ะ เดี๋ยวเบิ่งไปเบิ่งต่อไปค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้องน้ำอยากย้ายห้วยพะเนียงบ้านเขาเจ้าไปไว้อันบ้านเฮาเนาะค่ะ เพราะว่าบ้านเฮาร้อนมันหนาสิเด่นลงเล่นดีค่ะ ปิงก็บ่มี <laughs> อยู่นี่บ่มีปิงเด้อค่ะ แต่อยู่นี่หักหนาวค่ะ มันลงเล่นบ่ได้ค่ะ โอ้ยเบิ่งเขาเจ้านั่งตกปลาค่ะ เห็นบ่ไปฟังว่างเขาเจ้าก็มาตกปลาจากก็เคยมาค่ะ เดี๋ยวจะพาย่างต่อค่ะ ค่ะ อันนี้ก็หนทางเลียบห้วยค่ะ เห็นสะพานพู้นบ่ค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งใต้สะพาน แต่ก่อนอื่นนั่นแวะเบิ่งหมากนัวก่อนค่ะ เขาเอิ้นหมากนัวค่ะ เห็นบ่ต้นใหญ่ๆ เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ อันสงสัยห้อยเขาเจ้ามาเก็บกันเบิดแล้วค่ะ ซุปีจะก็มาแวะเก็บหันอยู่แถวนี้ล่ะค่ะ ที่นี่อั่นคนส่วนใหญ่เนาะค่ะ บางคนนั่นเขาเจ้าอั่นบ่ไปซื้อในห้างเขาเจ้าก็มาเก็บเอาค่ะ แต่ว่าเบิ่งทรงคือสิบ่มีแท้ โอ้หน่วยหนึ่งค่ะพี่น้อง บ่ทันได้ออกบ่ทันได้หล่อนอยู่ค่ะ มันเปียก ซุ่มขุนนางในเขาเจ้าก็บ่อั่นกล้าเก็บค่ะ มันนั่นเบิ่งบ่งามแหมค่ะ เบิ่งโอ้ย เบิ่งมือพี่น้อง <laughs> คนอีสานเฮาเนาะค่ะพ้อหยังก็เอาเบิดแหมค่ะ มันกินได้เนาะ กินได้ก็เอาค่ะ พาย่างหาเก็บ เจ้าเก็บไปเบิดแล้วค่ะนี่ บ่เหลือละ สุปีกับแม่นจาละค่ะมาเก็บ ตั้งต้นแอปเปิล สุปีดกดกค่ะ ปีนี้มันเริ่มลาแล้วค่ะโลนเบิดแล้ว แซ่บอยู่ค่ะ อันนี้อันของหลวงเขาเจ้าปลูกไว้ให้กินค่ะ ผู้ใดบ่มีก็มาเอาตรงนี้ค่ะ ได้จะพาย่างไปเบิ่งอันสะพานค่ะ ตั้งใจสิพาขึ้นสะพานได้อค่ะ พาย่างเบิ่งสะพานค่ะ ทางบ้านใจอยู่ฝั่งพุ่นค่ะ อันนี้เขาเจ้าก็สิอันย่างข้ามสะพานข้ามแม่น้ำค่ะข้ามมันพะเนียงเนาะค่ะ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวพาไปถ่ายถึงสะพานค่ะงามๆค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะสะพานงามบ่พี่น้องยามเมื่อคืนมันสิมีไฟส่องค่ะ ไฟสว่างเต็มมัน น้ำมันข้างสะพานค่ะ จะจะพาย่างไปเรื่อยๆค่ะ ไปเบิ่ง น้ำพะเนียงอยู่สะพานเบิ่งให้เบิ่งค่ะ เป็นตาย่างเล่นอยู่เด้เนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าบรรยากาศมันบ่เป็นใจค่ะมื้อนี้ เป็นอึมครึมบ่ค่อยมีแดดค่ะ ให้เบิ่งรอบๆค่ะ ทางนั้นทางหมู่บ้านของจ๋าจ้ะ พาไปเบิ่ง ยามมื้อคืนค่อยงามค่ะ ยามมื้อวันก็ธรรมดาค่ะ น้ำหลายคักค่ะพี่น้อง มันอั่นฝนตกเนาะค่ะ มันเลยบ่ใส ปกตินี่ใสเหลียวเห็นฮอดตัวปลาค่ะน้ำอยู่นี่ เสียทีอย่างเดียวคือมันนั่น มันเย็นแรงค่ะ วันนี้พาเที่ยวรอบพะเนียงค่ะ พะเนียงต่างแดนค่ะ อันนี้เขาเจ้ากั้นสูง กั้นบ่ให้คนโดด เด็กน้อยห่าลางคนมันมึนมันก็ขึ้นมาโดดค่ะหน้าร้อน ให้เบิ่งค่ะ เห็นบ่ค่ะ กว้างค่ะพะเนียง ปกติเหลียวเห็นฮอดดินค่ะ อันนี้น้ำมันมาหลายค่ะ แล้วฝนตกมันเลยขุ่นค่ะ เดี๋ยวจะพาย่างต่อค่ะ ย่างกลับขึ้นไปทางเก่า ให้เบิ่งเป็ดค่ะพี่น้อง เห็นบ่มันลอยไป อันนี้เป็ดป่าค่ะ เห็นบ่ค่ะ สองตัว มันลอยไปน้ำน้ำค่ะ น้ำอยากขุ่นอยากขุ่นค่ะ น้ำแห้งค่ะพี่น้อง หนาวเย็น จะสิพาย่างขึ้นไปทางเทิงเขาเจ้าก็พากันย่างสิค่ะ เขาเจ้าถือฮ่มเพราะว่ามันครึ้มค่ะมื้อนี้บ่มีแดดค่ะพี่น้อง ฝนตกตลอด พากันจุอิ่มไปเนาะค่ะพะเนียง เที่ยวพะเนียงกับจ๋าจุอิ่มไปพี่น้อง จากก็อยากถ่ายเบิ่งเบิดซุซอกซุมุมค่ะ แต่บางเทื่อมันก็เข้าไปยากไหมคะ เบิ่งน้ำไหลแห้งคักค่ะ อันนี้ยังยังยังอยากขุ่นๆอีกอยู่นี่ ช่วงช่วงมันลดจักหน่อยหุ่นค่ะค่อยเป็นตะเบิงมันใสค่ะ อันนั้นก็ตึก เจ้าสิเฮ็ดกำแพงสูงค่ะกันอยู่พุ่น เดี๋ยวจะพาย่างไปเบิ่งไกลๆ ให้เบิ่งน้ำไหลค่ะพี่น้อง เป็นตะเล่นดีเนาะค่ะค่ะแม่นมันบ่เย็นเป็นตะลอยดีให้ มาเด้อพี่น้องมาเล่นน้ำพะเนียงต่างแดนค่ะ เดี๋ยวสิพาย่างอีก ย่างไปเรื่อยๆค่ะ ฮอดหม้องแวะก็สิพาแวะค่ะ <laughs> เซาเมื่อยค่ะพี่น้อง รอบเมืองเลยค่ะ ทั้งหางมันแฮ่งงามค่ะ สะพานอีกสะพานหนึ่งอยู่ทางจะบ่ได้พาไปค่ะ เดี๋ยวย่างกันต่อค่ะ ใบไม้หน้าหนาวค่ะ สีสันสวยงามมากค่ะพี่น้อง หนทาง เจ้าก็เฮ็ดให้อัน หม่องคนนั่งเซาเมื่อยค่ะ ข้างทาง นี่ก็ห้อยเขาเจ้าลงเล่นน้ำค่ะ แต่ว่าหน้าหนาวบ่มีคนลงหรอกค่ะ น้ำเย็นแห้งค่ะพี่น้อง ปานอยู่ในหออัน ตู้เย็นค่ะ จะพาย่างไปเรื่อยๆค่ะ ทางนี้บ่ค่อยเห็นมันอันเป็นผักบุ้งป่าผักบุ้งค่ะ ห่าลางคนเขาเจ้าก็กินว่าซั่นค่ะ แต่จ๋าบ่เคยกินบ่กล้ากินค่ะย้านตาย อันนี้มันใบแก่ค่ะ ผักบุ้งป่าซั่นเพิ่นว่า แกงส้มแซ่บเพิ่นว่า แต่บ่เคยกินค่ะพี่น้อง นี่น้ำไหลวน ทั้งค่ะ แต่เล่นดีเนาะค่ะพี่น้อง เป็นตะลงเล่นให้ น่าสิเป็นหน้าร้อนเนาะ หอบพะเนียงไปไปบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งมันหมุนค่ะ หมุนใส่ไก่ น้ำแห้งค่ะบ่เป็นตะลงค่ะ เบิ่งยามกำแพงเขาเจ้าก็เฮ็ดขึ้นสูงค่ะเฮ็ดอันย้านขโมย เข้าทางหลังค่ะ เพราะว่าคนย่างหลายค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้จะกะพาเที่ยวรอบพะเนียงห้วยพะเนียงต่างแดนแล้วค่ะ หวังว่าเพื่อนๆสิ เต็มอิ่มเนาะค่ะ โอ้ยเมื่อยค่ะ เว้าไปเมื่อยทั้งย่างทั้งอั่นเว้าเมื่อยค่ะพี่น้องเศร้าเมื่อยแล้วก็สิขอฝากคลิปไว้แค่นี้เด้อค่ะพี่น้องเศร้าเมื่อยก่อนค่ะ ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้จ๋าไทยชาดอในเด้อค่ะ เพื่อสิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะถ้ามาลุ้นว่าคลิปหน้าจะสิพาชมหยังพาไปเฮ็ดหยังค่ะ รอพบกันกับคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ